รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการการถ่ายทำรายการโทรทัศน์ตามที่หน่วยงานรัฐกำหนด ก่อนการถ่ายทำรายการ พิธีกร ผู้ร่วมรายการและทีมงานทุกคนได้ปฏิบัติตามมาตรการก่อนการถ่ายทำรายการโดยครบถ้วนแล้ว ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนา เสนอ เรื่องบางเรื่องที่มองว่าเล็กอาจเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่ทำให้เกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โต และน้ำผึ้งหยดเดียวหยดนี้ล่ะครับ ที่เราพร้อมช่วยคุณไกล่เกลี่ย โดยพิธีกรอารมณ์ดี พร้อมด้วยซุปตาอารมณ์ขัน ในรายการ มโนสาเร่ซุปตาพาไกล่เกลี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมโนสาเร่ซุปตาพาไกล่เกลี่ย
ปัญหาอะไรครับวันนี้
ลุง ลุงหย่ากับป้ากุ้งมากี่ครั้งละ
เดี๋ยว
คือลุงเนี่ยนะครั้งหนึ่งมันหนักเลยทะเลาะกันหนักเลยถึงขั้นแบบตบตีเลย
ครับ
หลายคนบอกเฮ้ยเป็นสามีไปตบไปตีเมียได้ไงเปล่าครับมันลอกกูเลยครับ
ครับ
กระโดดถีบเข้าหน้าอกกูเลยครับเพราะเราเป็นผู้ชาย
อ่าฮะ
อ่า
เราคิดว่าถ้าลงมือมันสู้เราไม่ได้หรอกลุงก็รั่วไปก็เสร็จเรียบร้อยปั๊บมีคำหนึ่งอย่า
ครับ
เพราะเราจดทะเบียนกันเนี่ยเราขึ้นเลยอย่าอย่าก็อย่า
อืม อ่า อ่า
จับแขนจับขาเนี่ยลากไปที่นอนลากไปที่นอนเนี่ย
อ่า
มาว่ารัดรัดเนี่ยรัดรัดเนี่ยผู้ชายกับผู้หญิงมันอยู่ใกล้กันไงเกิดอารมณ์เว้ย
อ่า อ่า คือนมเขาโดนเรา
เกิด เออหน้าอกเออ
ทั้งๆที่เขาเพิ่งถีบยอดอกเรา
ใช่
แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อ
เกิดอารมณ์พอเกิดเกิดอารมณ์ลุงก็เสร็จลุงวันนั้น
แล้วไงต่อ
รุ่งเช้ามาไปไปอย่า
ป้ากุ้งพูดว่า
ดึงแขนกลับมาอย่าทำไมล่ะที่รัก อย่าทำไมล่ะที่รัก
เอ้ยเชียลักษณะเล่าเป็นเรื่องโจ๊กแต่เกิดขึ้นจริงแน่นอนยืนยัน
เรียบร้อยวันนั้นเรียบร้อย
จบ
ไม่อยาก
บางทีการกระชับรักเป็นการทำให้หายทะเลาะได้ดี
ไม่ ไม่จริง
เออ
เอาอะไรล่ะ
ไม่จริงผู้ชายชอบเข้าใจแบบนี้ผิดอ่ะผู้ชายคือควายเผือกอ่ะ
ยังไง อ้าวซวยแล้ว
คือผู้ชาย
เขาด่าเราควายเผือกแล้ว
เอาจริงๆเรื่องการที่จะแบบมีเขาเรียกว่าสัมพันธ์ใดๆอย่างที่ลุงลงพูดอ่ะมันไม่ใช่ว่าผู้หญิงโมโหแล้วแบบจับกดลงแล้วทำได้ผู้
ครับ
ทำไม
หญิงทุกคนมันทุกคนไม่ได้โอเค
มันไม่ใช่ได้เลยมันต้องมีสายก่อนสายสายสายก่อน
รายการอะไรวะเนี่ย
ให้อ่อน
ผู้ชายไม่เข้าใจจิตใจผู้หญิงคือผู้หญิงอะลึกๆที่เขายอมเขาอาจจะรักไงแต่จริงๆก็โกรธแต่ถามว่าระหว่างแบบที่มันดีอะกับระหว่างที่มันโกรธแล้วทำอะมันไม่เหมือนกันมันไม่ได้ happy อย่างนั้น
แล้วคุณชอบดีๆยังไงพี่จะไม่ไปไหนจนกว่าจะรู้
พี่แบนช่วยด้วย
ไม่ต้องโทรหาพี่เบนซ์เราเปิดประเด็นนี้มาเอง
ไม่เปิดแล้วหนูพูดแทนผู้หญิง
มาครับผม
โอเคค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการฟ้องหย่าเรื่องเป็นยังไงไปชมกันครับ
ทะเบียนสมรสค่ะพี่เพิ่งจดไปเมื่อสองเดือนที่แล้ว คิดว่าใบเนี้ยมันจะทำให้ชีวิตคู่เราอ่ะมันยืนยาวแต่จริงๆมันไม่ใช่เลยค่ะ ชื่อเมย์ค่ะเมย์แต่งงานได้ไม่ถึงสองเดือนก็ซื้อคอนโดห้องนี้อยู่กับแฟนสองคนแต่เมื่อเร็วๆนี้ เมย์จับได้แบบคาหนังคาเขาคาหนังคาเขาเลยนะคะ ว่าเขานอกใจเมย์มีผู้หญิงคนอื่นบอกตรงๆเลยนะคะถ้าแฟนเราอ่ะต้องมีโลกสองใบมันไม่มีใครรับได้หรอกค่ะ
ชื่อต้นครับ ผมเป็นแฟนของเมย์ตั้งแต่คบกับเมย์จนแต่งงานกันผมไม่เคยมีผู้หญิงคนอื่นแน่นอนครับแน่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 นอนครับ ขนาดตอนซื้อคอนโดอยู่ด้วยกันผมยังให้คอนโดเป็นชื่อของเมย์เลยผมให้ใจเขาเกินร้อยขนาดไหน อยู่ด้วยกันมันต้องไว้ใจกันไม่ใช่เหรอครับ
ไว้ใจเหรอคะเพื่อนเมย์อะไปเจอเขานั่งกินข้าวกับผู้หญิงคนอื่นแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ดู แรกๆก็ไม่เชื่อ แต่หลักฐานมันฟ้อง พอถามกับเจ้าตัวไปไหนมาหรือเปล่าเขาก็บอกไม่ได้ไปไหนเนี่ยมันโกหกกันชัดๆแล้วผู้หญิงคนนั้นที่นั่งอยู่ด้วยกันน่ะใครเหรอผีเหรอสัมภเวสีเหรอคะ
อธิบายแล้วอธิบายอีกว่าผู้หญิงคนที่ผมไปนั่งกินข้าวด้วยเขาคือเพื่อนสนิทของผมแต่เธอก็ดันไม่เชื่อไม่ฟังอะไรผมเลยและที่ผมไม่คิดว่าเขาจะทำนะครับอะไรรู้ไหมครับ เขาเปลี่ยนลูกบิดประตูห้องที่คอนโด เปลี่ยนเพื่อไม่ให้ผมเข้าห้อง แบบนี้ผมว่ามันเกินไปผมรับไม่ได้จริงๆครับ
แค่เปลี่ยนลูกบิดประตูมันยังน้อยไปนะคะแล้วในทางกลับกันถ้าเมย์ไปกับผู้ชายคนอื่นบ้าง เขาจะรู้สึกยังไงแล้วดูสิ่งที่เขาทำกับเมย์เขาฟ้องหย่าเมย์มันเกินไปหรือเปล่าคะ
ผมเข้าห้องไม่ได้จนต้องไปขอนอนห้องเพื่อนนอนโรงแรมเหมือนคุณไม่มีบ้านอยู่อะครับในเมื่อผมไม่ผิดทำไมผมต้องมานั่งทนอย่าหย่ากันไปเลยครับจะได้จบจบจะได้ไม่ต้องแบบมาเป็นปัญหากันยังไงผมก็ฟ้องหย่าแน่นอนครับ
ฟ้องหย่าเลยแต่ว่าไม่ใช่ผู้หญิงฟ้องนะ
ถึงก็ฟ้องหย่าเลย ผู้ชายฟ้อง
ใช่
ผู้ชายฟ้องแต่ผู้หญิง
หย่า
ผู้ชายฟ้องหย่า
ผู้หญิงเปลี่ยนลูกบิดประตู
ครับเมื่อกี้คุณมีฮือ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 
แต่ผู้ ใช่เอาจริงๆคือโบลิ่งยังไม่รู้ว่าผู้ชายนอกใจเปล่านะคืออาจจะไม่ได้นอกใจจะเข้าใจผิดจริงๆก็ได้แต่ในมุมผู้หญิงอย่างเราอะผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยผมให้ใจเขาเต็มร้อยแต่ฟ้องหย่าเป็นหนูหนูคิด
แต่แต่แต่
ในมุมผู้ชายพี่ขอพูดบ้างสิบแปดปีที่พี่คบพี่เบนซ์มาพี่ไม่เคยนอกใจเลยแม้แต่ครั้งเดียว
อ่าฮะ
วันหนึ่งพี่เบนซ์มาเปลี่ยนประตูให้พี่ไปนอนไหนก็ไม่รู้
อืม
เป็นพี่พี่ก็โกรธเพราะ
แต่นี่สองเดือนพี่
คนที่ไม่เคยทำผิดเลยแต่ถูกยัดเยียดความผิดให้แบบน่าเกลียดอะพี่ก็โกรธ
แต่ถ้าเขาผิดล่ะ
อืม
อะถ้าเขาผิดโอเคไม่ว่า
ใช่หนูยังไม่ไม่ได้บอกไงว่าเขาอาจจะไม่เปิดใจเปิดใจ
มันเป็นได้ทั้งสองทางดังนั้นเปิดใจเผื่อไว้นิดนึง โอเคถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขาเลยครับคุณเมย์และคุณต้น
สวัสดีค่
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีจ้าเชิญจ้า
เชิญค่ะคุณเมย์
สวัสดีครับอ้างไปเลยจ้า
ครับ คุณเมย์เหมือนผอมลงไปทำอะไรมาสารภาพมาเดี๋ยวนี้
คิดมากเหรอ คิดมากไหม
เครียด
เครียดกินไม่ลง
เครียด
ประมาณนั้น
ดูผอมลงไปเยอะเลยจากตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคุณเมย์เล่าฝั่งของคุณก่อน
มีเพื่อนเดินห้าง
ครับ
เราไปเจอเขานั่งทานข้าวกับผู้หญิงเพื่อนเข้าใจว่าเป็นเมย์
อ่ะฮะ
พอเดินเข้าไปใกล้ๆมันไม่ใช่
อ๋อ
แล้วเขาก็เลยถ่ายรูปส่งมาให้เราดู
แล้วที่สำคัญผู้หญิงคนนั้นคือเพื่อนเราด้วย
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักด้วย
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักค่ะ
แล้วคุณคิดจะคุยกับคุณต้นก่อนไหม
ณตอนนั้นอะโมโหมากคืออยากจะรู้แต่ว่าใจหนึ่งคือรวบรวมสติก่อนว่ารอเขากลับมาแล้วถามกับตัวเขาว่าไปไหนมามันน่าจะได้คำตอบที่ดีกว่า
แล้วสรุปวันนั้นเกิดอะไรขึ้นทำไมมันออกมารูปแบบที่เขาฟ้องหย่าคุณ
คือพอเขากลับมาเราก็ถามถามเขาที่คอนโดว่าเออวันนี้คุณไปไหนมาบ้างเขาบอกทำงานเสร็จก็เนี่ยค่ะกลับมาบ้านไม่ได้ไปไหนเลยเราก็เลยต้องควักโทรศัพท์ออกมา แล้วนี่คืออะไร
นี่อะไรนี่อะไร
คือไม่มีคำว่าไปทานข้าวกับคนอื่น
ไม่มีค่ะไม่ได้พูดไม่ได้บอกพอเห็นรูปแล้วอะถึงได้พูดออกมาว่าอ๋อไปทานข้าวกับเพื่อน
ครับ
แล้วก็เดินซื้อของต่อแค่นั้นเอง
และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่นานมานี้เองทำให้คุณเมย์เริ่มรู้สึกระแวงและไม่ไว้ใจในตัวคุณต้น
ความรู้สึกคือมันไม่
มันไม่ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
จำนนด้วยภาพถึงจะยอมพูด
ใช่ค่ะ
แล้วเปลี่ยนลูกบิดประตูทำไม
ตอนนั้นที่เปลี่ยนคือ feel เหมือนเราคบกันมาห้าปีแต่งงานกันประมาณสองเดือนคือความไว้ใจเชื่อใจมันมันเยอะแต่พอมาวันนี้พอมันมีเรื่องที่มาโกหกกันแล้วมันมีหลักฐานคือถ้าไม่มีหลักฐานก็ไม่พูดเนี่ยเปลี่ยนเลยถ้าอยากจะไปอยู่กับคนอื่นก็ไปเลย
ถามเล่นๆในมุมผู้ชายห้าปีที่ผ่านมากับไอ้สองเดือนที่แต่งงาน
ใช่ครับ
เขาเคยมีประวัตินอกใจคุณไหม
ก่อนหน้านี้ไม่มีแต่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้นะคะพี่มิก
อือฮึ
ประมาณสัปดาห์กว่าๆเนี่ยสังเกตว่าเขาจะติดโทรศัพท์มากมีการคุย
อ๋อมันมีสิ่งบอกเหตุ
มีการห่วงโทรศัพท์แล้วก็มีการคุยไปยิ้มไปเราก็มีอยู่ครั้งนึงอ่ะเขาเข้าไปอาบน้ำเราก็เลยแอบเช็ค
ครับ
มันมีการแชทกับผู้หญิงจริงๆแล้วเป็นผู้หญิงที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเราเป็นแฟนกันมาห้าปีถ้าคนนั้นเป็นเพื่อนหนูต้องรู้จักหนูต้องรู้จัก
อ่า
จริงอย่างที่คุณเมย์พูดครับคบกันมาตั้งห้าปีทำไมถึงไม่รู้จักเพื่อนผู้หญิงคนนี้แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปครับเพราะคุณต้นยังไม่ได้พูดได้อธิบายให้ฟังแม้แต่คำเดียว
อ่ะมาถามฝั่งคุณต้นบ้างมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ความลับก็เหมือนข้อสอบพอไม่รู้คำตอบเขาก็ชอบคิดไปเอง
ไม่หนูไม่ได้คิดไปเองนะพี่
ไม่ใช่เวลาอธิบายไปก็ไม่ฟังไง
ไม่ฟัง
ไม่เชื่อเลยบอกอ๋อเพื่อนกันนะเพื่อนอ่ะเพื่อนเข้าใจปะเพื่อน
โอ้โหเห็นคุณต้นนิ่งๆแต่พอถึงคิวได้อธิบายเจ้าตัวก็ใส่ไม่ยั้งเหมือนกันนะครับเนี่ย
แล้วทำไมเพื่อนคนนี้ห้าปีเขาไม่เคยเจอ
คือเพื่อนคนนี้ผมอ่ะเป็นเพื่อนที่สนิทตั้งแต่มหาวิทยาลัย
ครับ
แล้วเขาอ่ะไปอยู่ต่างประเทศเพิ่งกลับมา
อ๋อ
เป็นเพื่อนที่สนิทแต่คือเขาไม่ได้อยู่ประเทศไทยไงพี่
แต่เรา
เลยไม่ได้เจอ
แต่เรามีเมียแล้วนะ
ก็ใช่เพื่อนสนิทนะครับเพื่อนเราก็มีทั้งเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายอ่าแต่คือเขาไม่เคยเจอเพราะว่าเพื่อนคนนี้เพิ่งกลับมา
แต่ยืนยันว่าเพื่อนคนนี้คือเพื่อนจริงๆ
เพื่อนจริงๆเพื่อนชัวร์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แล้วได้
หนูว่าเขาแถ
ได้ได้มีโอกาสอธิบายไหมเคยมีโอกาสได้อธิบายไหม
อธิบายทุกอย่างพูดทุกอย่างไม่เชื่อไม่ฟัง
ก็เลยจะหย่า
คืออย่างนี้ครับคือผมไม่ได้จะหย่าเลยทีเดียวเพราะว่าผมเนี่ยปกติคือเวลามีอะไรผมก็บอกเขาอะไรก็บอกเขาแหละแต่วันนั้นน่ะคือเนื่องจากว่าผมมาไปกินข้าวกับเพื่อน
ครับ
ต้นเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นวันเกิดเขา
อ่า
ผมก็คิดแต่จะเซอร์ไพรส์เขาเราคิดว่าจะซื้ออะไรเขาดีว่านึกไม่ออกบังเอิญเพื่อนคนนี้ที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเนี่ยเขาเป็นคนที่เรียกว่าเซียนกระเป๋าไปเลยคืออยู่ต่างประเทศเขาก็สั่งกระเป๋าเขาแบบ
แบรนด์เนม
แบรนด์เนมใช่เราก็เลยเฮ้ยโทรนัดดีกว่าเฮ้ยช่วยหน่อยดิพอดีมันเกิดแฟนว่ะไม่รู้จะซื้ออะไรให้แฟนดีก็เลยแบบอ่ะนัดไปกินข้าวกัน
ครับ
ก็แค่นั้นเองก็พอกินข้าวเสร็จก็กลับบ้านไม่มีอะไรเลยพี่
เหตุผลนะ
คือตั้งใจจะเซอร์ไพรส์เขาแล้วได้อธิบายให้ภรรยาเราฟังไหม
โอ้โห
พูดแล้ว
พูดจนไม่รู้จะพูดยังไงพี่
ทำไมไม่เชื่อ
ก็นั่นน่ะสิ
ไม่ลุงลงคือกระเป๋าอะจะต้องเป็นเพื่อนที่จบจากเมืองนอกแค่นั้นเหรอเพื่อนที่อยู่เมืองไทยใครๆก็รู้
คือผมไม่มีความรู้ไงถ้าผมมีความรู้ผมก็ซื้อไปไปซื้อเองแล้ว
เออ
ผมต้องถามคนที่เขามีความรู้ถ้าเกิดเราซื้อไปเราไม่รู้เรื่องอ่ะเสียดายตังค์ฟรี
ผมสามารถสัมผัสได้ถึงความรักที่ทั้งคู่มีให้กันและกันแต่เพียงแค่ว่าเหมือนจังหวะเวลาและเรื่องราวที่เขาคุยกันมันแค่ยังไม่ลงตัว
แล้วคุณมีปัญหาเรื่องจอดขวางหน้าบ้านกัน
ไม่มีไม่มีอันนั้นเรื่องที่แล้วเอางี้เดี๋ยวให้คุณต้นไปพักเราขอคุยกับคุณเมย์ก่อนเชิญคุณต้นครับคุณเมย์เชิญ
อย่าผมต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นทำให้ผมลำบากถ้าคุณงี่เง่าขนาดนี้
อย่า
อย่าเราบอกฉันไม่หย่าหย่าทำไมล่ะ
เออ
คอนโดก็เพิ่งซื้อถ้าหย่าไปใครจะช่วยฉันผ่อนใครจะช่วยฉันผ่อน
เออ
มโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลี่ย